จัดเลยเลย ดื้อไหม กางเกงยีนแต่งขาดนะคะ โปรไปเลย 4,300 ไม่ขายค่ะ ขอขายในราคา 3,500 บาทพอ ป้ายเหลืองนะจ๊ะ ถูกไปหรือเปล่านี่ อุ้ย ตัวแรกก็รีวายเลย เป็นรุ่นแต่งขาดนะคะพี่ 3,500 พอเฮ้ยงานสวยอะเนี่ย มาป้าย R ด้วยนะนี่ ฮะตัวแรกก็แบบรีวายป้าย R 4,300 ไม่ขายนะคะ ยินแต่งขาดขอขายในราคา 3,500 บาทพอค่ะ โปรโมชั่นเดือนแห่งความรัก เฮ้ย งานสะอาดนะเนี่ย
งานสวย อ้าวอันนี้ไม่ขาดเหรอวะ ขาดที่ปลายขาเบาๆ
ขาดตูดหรือเปล่าพี่
ปลายขา
อ๋อ ไปค่ะ American Eagle จ้า
สวยมาก เอ้า ขอหุ่นหน่อย พี่เอจะใส่หุ่นให้ลูกค้าดู American Eagle ค่ะ <coughs> ใส่แล้วโคตรแซ่บบอก
สวัสดีจ้าพี่คำแพง โปรลดลูกละ800เลยนะมาเร็ว
เสื้อมึงถอดออกไปแล้วเหรอ
ใครถอดอ่ะ ไม่ได้ถอดนะ ดูความใหม่ พี่คำแพง จัดเป้า 3,500 ค่ะรุ่นนี้ สวัสดี60กว่าท่านนะคะ ลดไปเลยลูกละ
อุ้ย
800 บาทจ้า
นี่ป้ายเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่เลยอะ แต่งขาดหายากมากนะคะ รับรีวิวได้ค่ะ เราเป็นนางเป็นขาเดฟเยอะนะพี่คำแพง
ทรงสวยอ่ะ
เมื่อก่อนขายเท่าไหร่ขาย 4,300 นี่ไม่ขายแล้วค่ะ เอาไป 3,500 พอจ้ะอเมริกันอีกแล้ว อุ้ยสะอาดจังเลย
พี่งานดีมากอ่ะ เดี๋ยวใส่หุ่นให้ดู เดี๋ยวใส่ให้ดู เอาตัวไหนใส่ เอาสีซีดก่อน
ขาดมากขาดน้อยแล้วแต่ตัวนะคะ เรามีหุ่น2เวอร์ชันจ้ะคลาสไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ แค่ไม่เคยโปนะพี่ยีนอะ เพราะมันหายากแต่อยากให้เดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งความรักก็จะคืนกำไรให้ลูกค้านะคะมอบความสุขให้พี่ๆทุกคนนะ
ใส่
รีป้ายหนังด้วยจ้าแต่สวยพี่คำแพงได้ราคาทำราคาได้แน่เลยเนี่ย เอ้ยมารวยมันชอบมาถูกล้องแม่เนี่ยฮะรวยโอ้ย American Eagle หลายตัวแล้วใครสั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ อุ้ย ทำไมแซ่บจังเลยอะอเมริกันเยอะมาก เฮ้ยแซ่บจริง อุ้ยอย่างเลิศน่ะทุกคน ดูจ้ะ ไม่ขาดมีจ้ะพี่สีนานัน
สวยมากอ่ะ
เป็น skinny นะคะ มาสั่งมาเดี๋ยวให้ราคาเดียวกันเลยป้ายเกต รวยเถอะแม่หน่อยแม่จะวางกล้อง ดูทุกคนมีแมวกวน <laughs> เดี๋ยวใส่สีเข้มให้ลูกค้าดูด้วย เวสปอยมีจ้ะเพิ่งลงวันนี้เลยสั่งได้เลยนะคะ 2,900 บาท ดูอะไรเนี่ย
แพงว่ะ เอาของแท้มาโลกับ
Forever
โลถูกมาก ได้มาละหนึ่งอย่าง
ได้อะไรมา
นาฬิกาโค้ดรุ่นเนี้ยที่กูดูในช็อป10,000 กว่าบาทมันขาย2,900
โอ้โหถูกมากเลย
มันบอกว่ารับประกันเดินเอาเข้าไปในช็อปแล้วเช็คได้เลย ถ้าในช็อปบอกไม่แท้โอนเงินคืนให้ทันที บอกเลิกขาย
ใส่
เลิกขาย
พี่เอยกมาวางอย่างนี้เดี๋ยวถ่ายรูป
เหลือเรือนเดียว เช็คมาแล้ว10,000 กว่าบาทเรื่องนี้
ไม่ได้สวยไม่เหมือนกันนะ
เออ
โอ้โห
2,900
อันนี้ขาดนิดเดียว เวทปล่อยประมาณ 95-100 ตัวนะคะ
รีวิวเวลาไปก็น่ารีวิวอยู่นะ
มีทั้งเขียวทั้งส้มเขียวมาปะ
ป้า
เดี๋ยวรีวิวเวทปอยด้วยเลยโอ้โหแต่งขาดเนี่ย
เช้าว่าจะรีวิวแต่ว่าไม่ทันแล้ว มันบ่ายแล้ว อะไรวะ
American Eagle อีกแล้วใครจะสั่งได้เลยนะคะพี่โปรแบบนี้ไม่ได้มีตลอดนะ
อืม มันเข้า
อาทิตย์หน้าไปทำใหม่
ไม่มันเข้าไปในเนื้อเลยอะแทงเข้าไปในเนื้อ เกี่ยว
Hollister ค่ะ
มันเกี่ยวผ้า
มาถ่ายรูปมา
Aeropostale ค่ะ บางตัวแบบสะกิดเบาๆอ่ะพี่ใส่แล้วดูแบบดูแพงนะ อันนี้ก็สวยใส่
กล้องนี้ถ่ายรูปไม่ค่อยสวย
กล้องนี้
iPhone 2
สีมัน
ซีด
fade ลงไป
โอ้สีมันซีดอ่ะ
เฉด ต้องถ่ายแบบ วิวถ่าย อุ้ยไฮโซอ่ะ
ขานางแบบไอ้นี่เนาะ5 ส่วนนะ ขานางขาดเบาๆ รุ่นนี้คณะไซส์เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้ 10% แต่ราคานี้คุ้มมากนะคะ 3,500 บาทปกติขายอยู่ 4,300 นะคะพี่
อุ้ยสวยจังเลยอเมริกัน
แพงนะ พวกแต่งขาดขายได้ราคานะคะ เฮ้ยติด5 ส่วนเหรอ
Hollister มาตัวหนึ่ง
อย่าไปซีเรียส แต่โปร 3,500 คุ้มมากนะคะ
พี่แล้วสภาพมันคือแบบดีอ่ะ สภาพแบบสวยเลยอ่ะ
สวยมากสวยน้อยเอาไปแยกทำราคาได้อีกนะคะ สีสวยเนาะ
โอนาวีค่ะ
American Eagle จ้า
American Eagle
American Eagle เยอะมาก
Aeropostale มันเป็นแบรนด์ด้วยที่สำคัญสวยอุ้ยตอนนี้
American Eagle เยอะมากอ่ะพี่ที่มันติดแบบไม่ขาดนิดหน่อยนะต้องซีเรียสแต่ขายได้
แต่ว่าส่วนใหญ่มันคือแต่งขาดนะคะคือมันเป็นกางเกงยีนแต่งขาดแต่ถ้าพี่เจอไม่ขาดติดมา2ตัว3ตัว
ขาดเยอะ ขายไปเถอะค่ะไม่ต้องซีเรียสนะคะ เนี่ยสีสวยมากเลยอ่ะ
Abercrombie ค่ะ
อุ้ยสวยอีกแล้ว
แฟนก็ไม่ค่อย
ดูนะพี่จ๋ากระสอบดิกกี้ไม่มีจ้า ไหนอ้วนรับเลย สวยป้ามีทั้งสีเข้มสีซีดมีทุกสีเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้ไม่ได้จัดบ่อยๆนะคะแค่ลดลูกละ800นะคะคุณพี่ถ้าใครซื้อได้ช่วงนี้สั่งได้เลยนะคะ American Eagle อุ้ยอเมริกันเยอะมากนะทุกคน ใครจะสั่งได้เลยนะคะ
ประมาณ200ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลยทุกคนสติกเกอร์ยังติดอยู่เลยอะ
ไม่มี ยังไม่เคยได้เลย
ว้าว รีวายตัวที่2ถ้าเจอรีวายลูกค้าแยกทำราคาได้อีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณ2วันค่ะ
อเมริกันอีกแล้วจ้า ประมาณกี่ตัวหรอพี่นงรักคิดว่าประมาณ100ตัว110เดี๋ยวแค่นับให้อีกทีนะคะแต่100ตัวแน่ๆ
อ๋อสมุทรปราการอาจจะ150ค่ะ
โอเคเดี๋ยวนับก่อนนะ เหรียญ มาเอา
ค่ะ
แต่งขาดอีกแล้วจ้า พี่น้องรักกระสอบนี้แค่ขายแล้ว
ลูกค้าทักแชททิ้งไว้ก็ได้ค่ะแล้ว
พี่น้องรักเอากระสอบใหม่นะคะทาง inbox เลยจ้า
ว่าประมาณไหนประมาณนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ inbox ทิ้งไว้ก็ได้เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้
น่ารัก เนี่ยแบบสะกิดขาดนิดเดียวอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะแจ้งใน inbox ไว้เลยเดี๋ยวจะหาลิงก์ให้
รีวาย
อยากดูแบบเสื้อยืด อยากดูอะไรพวกเนี้ยค่ะ ขอดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ย แต่แอดมินก็จะแบบ
น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน
คือจริงๆมันไม่มีแบรนด์ล้วนอยู่แล้ว
พี่ๆแบบแยกทำราคาได้เลยนะพวกนี้นะ
ค่ะ
อเมริกันคือเยอะมากนะทุกคนนี่ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะเป็นแบบ
มันเป็นงานกระสอบค่ะ
ปลายขาตัดขาดอ่ะพี่ๆแล้วสะกิดขาดนิดเดียวขาดเยอะขาดน้อยมีหมดนะคะ
ลูกค้าจะรีวิวมา แล้วเขาก็จะ รู้เลยว่าเขาชอบไหม
พี่เอรวมไปหมดแล้ว อย่าแยกไหนก็ได้ Forever ค่ะ ไม่เป็นไร นับไปก่อน
อ่ะ ค่ะได้ ก็มีอยู่ มีอยู่ค่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร
มีอยู่เดี๋ยวจะส่งรีวิวให้ดูได้ ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ได้ค่ะ
แถมให้นะตัวเนี้ยเป็นเอี้ยม
ค่ะ
เป็นยีนสีอะพี่ๆน่ารักมากเลย ลี
Gosh
อุ้ยอเมริกันเยอะมาก พ่อมึงกินยัง
พ่อบอกว่ากินไม่เป็นเรา ไส้อั่วไม่เป็น
พ่อไม่ได้มีแฟนเหนือนี่นะ
เออพ่อชอบกิน แนวอีสานอีสาน
พ่อใช่อย่างอีสานเหรอ
อ้าวไปแล้วเหรอคะ
ไปซื้อข้าวเหนียว
เอาเหรอ แล้วหากูไล่เขาอีก
วันนั้นก็อย่างนี้ครูก็หวัดดี
อ้าวดีกลับแล้ว
ยังไม่กลับ
โลฟัตเทล
Forever ค่ะ Hollister รีวิวอีกไหมคะไม่ได้รีวิวแล้วค่ะพี่นงรักเราจะสลับงานไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เอากระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
เทสให้แล้วคุณพี่ผ่านค่ะ นะ
ไซส์ไม่ใหญ่เป็นรุ่นค้าไซส์นะคะ
พี่ขายได้เลยอ่ะสวยจัดประหลัดบอก ประหลัด
ลาออก
นี่เอาไปดูในหุ่นให้พี่นงรักดูดิ
ตัวสุดท้ายก็ว้าวแล้วอ่ะ
พี่นง อุ้ย
สวยเลิศ
ให้ดูก่อนเนี่ยไฮโซป่ะไฮโซ
บอกแล้วว่าสวยจ้ะ แคปหน้าจอเลยนะคะใครสนใจสั่งได้เลยโปรไปเลยลดลูกละ 800บาทนะคะ
ขายเท่าไหร่ขายตัวละ100กำไร
คิดให้แค่ 3,500 เองนะปกติ 4,300 นะคะรุ่นแต่งขาดหายากนะจ๊ะพี่จ๋า